สวัสดีครับพบกับช่อง KANISORN FJ นะครับโดยผม KANISORN บุญญานุกูลนะครับวันนี้ก็จะมา สัมภาษณ์น้องคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกับเขาครับเขาเป็นคน พิการนะครับทางด้านขาซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเขาทำไมเขาเป็นคนที่ชอบเสียงเพลงมาก โดยเขาตั้งฉายาให้กับตัวเขาเองว่าเป็น ฟิล์ม Love Music ซึ่งใน YouTube หรือว่าใน TikTok หรือว่าใน Facebook ก็จะมีชื่อเขาว่าฟิล์ม Love Music เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับว่าทำไมเขาจึงชอบ คำว่าฟิล์ม Love Music หรือคำว่า Love Music มากๆเดี๋ยวเราไปถามเขาเลยดีกว่านะครับนี้นะครับผมก็มาพบน้องแล้วนะครับให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อว่าฟิล์มครับผม
อยู่ที่ไหนครับอยู่
อยู่จังหวัดพัทลุงครับ
ครับ แล้วน้องเป็นคนที่รักและชอบในเสียงเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ชอบมากเลย
แล้วน้องฟังเพลงแนวไหนครับ
ได้หมดเลยครับแล้วแต่จะฟัง
อ๋อทุกได้ทุกภาคทุกเพลงสากลเพลงไทยได้หมด
ได้ครับได้ครับ
โอ้
ได้หมดเลย
แล้วร้องได้ไหมครับร้องเพลงได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อปกติเป็นคนก็คือฟังอย่างเดียวเลย
ฟังอย่างเดียว
อ๋อ วันหนึ่งฟังประมาณสัก กี่ชั่วโมงครับกี่ชั่วโมง
ฟังได้ทั้งวันอ่ะแต่ว่า
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าจะฟังจริงๆก็ฟังได้ทั้งวัน
มีเวลานอนไหมครับมีเวลานอนไหม
มีครับ
มีนะฟังทั้งวันเลยนี่น้องเขาก็เป็นคนพิการด้วยนะครับพิการทางด้านไหนครับบอก
ทางด้าน การเคลื่อนไหวครับ
การเคลื่อนไหวนะครับ ทางขานะครับ
ครับผม
ขา แล้วอยู่บ้านปกติทำอะไรบ้างครับ
ก็เลี้ยงหลานทำยังไงพวกนี้ เลี้ยงหลานช่วยพี่สาวเลี้ยงหลาน
ในอนาคตนี่จะดังในสามารถดังใน TikTok ได้ไหมครับหรือว่าจะดังใน Facebook
ไม่ ไม่ขนาดนั้น
สามารถ อ๋อ น้องก็เป็นคนถ่อมตัวนะครับถ่อมตัว
ครับผม
ทำไมถึงรักเพลง
เพราะว่าตอนเด็กๆมัน ผมฟังบ่อยแล้วก็ซึมซับมาอยู่กับเสียงเพลงมาตลอดแล้วก็ เกิดความชอบเกิดความรักใน เสียงเพลง
แล้วตอนนี้น้องมีฉายาตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นอะไร
ชื่อว่าฟิล์ม Love Music ครับผม
อ๋อฟิล์ม Love Music นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างเลยนะครับฟิล์ม Love Music อยู่ในช่องทางไหนบ้างครับ
อยู่ในช่อง Facebook
เฟซบุ๊ก
แล้วก็ TikTok ฟิล์มภาษาอังกฤษ ชอบสิ่งไหนแล้วก็ เหมือนจะชอบฟังเพลงใช่ไหมครับ เราก็ฟังให้สม่ำเสมอฟังให้เข้าใจว่าเราชอบสิ่งไหนใน เสียงเพลงในเพลงนั้นๆอะไรอย่างนี้ ฟังพยายามฟังให้เข้าใจ
เพราะทุกเพลงมันมีความหมายนะครับ
ทุกเพลงมันมีความหมายสำหรับ คนฟังเสมอมันให้คิดหลายๆมุม
มันบำบัดได้ไหมบำบัด
ไม่ใช่ว่าเอาแต่ ไม่ใช่ว่ามันฟังเพื่อสนุกอย่างเดียวเนื้อหามันก็ บอกเล่าเรื่อง บอกเล่าเรื่อง
เราจากเราแบบ
ด้วย
มีปัญหาทางร่างกายแล้วเกิดพอได้ฟังเพลงแล้ว
ใช่ครับ
มีความสุขเป็นความสุขโอเค
ครับ
เอาวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์น้องสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับแป๊บหนึ่ง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาอีก EP ต่อไปนะครับจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรอีกเดี๋ยวมีอีกนะครับต้องการแค่10วิวเท่านั้นนะ10วิวถ้าได้10วิวนะครับจะต่อ EP ต่อไปแน่นอนมีอีกหลายเรื่องเลยที่อยากคุยกับน้องเขา นะครับวันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบช่องนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ